That zombie fell on me, fell on me, just out of nowhere, no one telling me, telling me.
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมในรายการคนเดิมกับ fillGaming อีกแล้วนะ วันนี้ก็พบกับกิโกกะคนเดิมนะครับสำหรับ โชคุณสายฟ้าสีรุมาศไม่เชื่อกับผมนะครับ ในวันเสาร์ผมจะมาเล่น Survival กับเขากันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มี intro ใหม่แล้ว อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด sub เยอะๆหน่อยนะครับ อืม ก่อนอื่น อืม อาหารไม่เพียงพอต่อราชการ ทุย ไม่ใช่ละ บีทรูทเขาว่านะ เมื่อทำเป็นซุปแล้วเนี่ย มัน ให้ค่าอาหารเพิ่มมากขึ้นถึงสิบหลอดเลยที่โอ๊ย creeper โอ้โชคดีปิดโหมดระเบิดไว้อยู่นั่นเนี่ย ไม่งั้นตูม It is off now is it is off now ตอนนี้ผมก็ปิดโหมดอะไรนะ กันตายอยู่อ๋อกันไอ้น้องไม่ใช่กันตาย กัน ของตกเออใช่กันของตก เวลาผมมักจะตายไงถูกไหม It is off now is it it is off now ผมไม่ตายกับ skeleton หรอก เฮ้ยแต่ทำท่าวะ ชิบหาย ยังไงกูว่าแล้ว <laughs> ไม่ตายกับ skeleton คำนี้เป็นคำที่พูดโคตร เฮ้ย เพียเลย ไม่เป็นไรครั้งนี้เรามี pickaxe ละ ไปหาเมืองอยู่ดีกว่า อืม ก่อนอื่นนะครับ นี่มีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่มันอยู่ติดติดกัน จะมาลองจะมาลองดูความก้าวหน้าของหมู่บ้านนี้กันหน่อย โอ้โหย แทบว่าด้อยกับกว่าเรานี่สิบเท่าครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่วะ ไม่ละไม่ละไม่ละ รู้สึกจะใหญ่นิดนึง ไม่เชิงใหญ่มากหรอกมันมี sugar cane ด้วยครับ ไปกันก่อน This is off now เดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับใครที่ถามว่าเพลง intro ของผมชื่ออะไรนะครับ ชื่อเค้กนะครับ อืม ชื่อเฟี้ยวไหมล่ะ ชื่อ intro ชื่อ intro ชื่อเค้ก It is off now It is it is off now มันเร็วจนเบรกไม่ทัน อุ้ยเหล็ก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  ได้เหล็กละ คืนที่สองได้เหล็ก ไม่เหมือนกับ part นู้น part นี้ หมายถึงว่า ผมต้องการเวลาให้มากที่สุด เพราะไมครับผมจะไม่ค่อยได้ cast ละ ผมจะ cast อะอะไรนะ สัปดาห์ละสามครั้งพอ ส่วนเนี่ยเอาไว้ cast เกมอื่นบ้าง เช่นซิซิสนะครับ ส่วนวันเวลาในการแจกประตูผมขอเลื่อนแล้วกันนะครับ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันตรุษจีนครับ ผมเลยไม่ได้ทำการแจกครับ ขอโทษด้วยนะครับ เป็นวันที่สามสิบเอ็ดมกรานะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์พุ่งสูงมาก
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
เท่าไหร่เพิ่มมาห้าคนใช่ไหมคะ
อืม
เพิ่มมาห้าคนนะครับ
ใช่ครับ
นี่เล่นเกมอะไรอยู่
ตอนนี้ เล่น Minecraft ครับ
ไหนครับเวอร์ชัน
ศูนย์ อ๋อ ไม่ใช่เลย เออ ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ ไม่ก็ศูนย์จุดสิบเจ็ดน่ะ สิบหก รู้สึก
ตอนนี้เวลาเวลาเท่าไหร่
ตอนนี้ครับตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเท่าไหร่คะ
ไม่รู้
แต่ว่าเท่าที่เราเห็นแล้วก็ตีหนึ่งจะตีสองแล้วค่ะแบบนอนดึกมาก
อืม
แบบบอกมาม่าว่าจะนอนเร็วๆเนาะ
อืม
จริงไหม
สำหรับ part นี้เดี๋ยว ขอตัดสักเล็กสักน้อยครับ เอามาต่อกันแล้วครับเมื่อกี้โอ้ย
ส่วนผมหน้า
โอ้ยซอมบี้ It eat up now it eat it eat up now ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วอันบัดบัดไม่เป็นไรของไม่ตก เลยกูแดกกูแดกกูแดกเลย skeleton มึงจำได้ทำอะไรกูไว้เอาตายเสร็จแล้ว ฮัสครับโอ้ยเจอฮัส ฮัสเนี่ยตัวอันตรายเนี่ยเมื่อโดนโดนตีปุ๊บเราจะติด hunger ต้องระวังครับสำหรับฮัส ติดนานเหรอ โอ้โหติดเท่ากับกินเนื้อซอมบี้เลย โคตรเกรียนครับ This is of now is it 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 of now สำหรับ part นี้นะผมจะเอาไปลงไว้ตอนเช้าของวันตรุษจีนนะเนื่องจากวันตรุษจีนแม่ผมทำการไหว้เลยคงไม่ได้ ทำการทำคลิปสดๆหรอกครับผมเลยต้องมา cast เอาตอนเที่ยงคืนนี่แหละ
เที่ยงคืนบ้านแปะ
เออจะจะตีสองแล้ว
ตีสองแล้ว
อืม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 เฮ้ยนี่มัน เดี๋ยวเราเราเราค่อยตายกลับบ้านก็ได้ไม่ต้องกลัว <laughs> ฉลาดแกมโก ผมชอบมดเทรลพีอีมากเลยครับ มันทำให้ผมวิ่งเร็วขึ้นเนี่ย ดูสิ โมโมโม This is off now it ถ้าเป็นซาโตชิเกะคงะตอนนั้นอะ ที่ผมเล่นในมาอิสแลนด์นะ ป่านนี้อะ one shot แล้วครับ มันไม่ one shot ครับ เพราะผมไม่ได้ทำการติดตั้ง mod pack ครับ เรียบร้อยต้องการเนื้อ ให้มากที่สุด เพราะหมูพวกนี้มันไม่ได้อยู่ติดกับบ้านเรา ทำการล้างผลาญให้หมดดิ เรียบร้อยครับ โอ้โหน่าตกไปมากเลยลาวา รู้สึกการ drop เนื้อหมูในภาคนี้จะเสถียรกว่าภาคเก่านะ ภาคเก่าเนี่ย อือหือคงจะรู้กันนะว่าภาคเก่าเป็นไงครับ อุ้ยโอ้โห ดีนะเนี่ยที่จุ่มน้ำเนี่ย ไม่งั้น โอ้โห ซ่อนเลยมาตรงนี้ครับ ซ่อนเลยตรงนี้ครับ โคตรเนียน มีไหม อืม ไม่มีแล้วครับ มีสี่ก้อน ก็ดีกว่าไม่มีแล้วกันครับ It is off now ผมขอใช้ไม้นี่ ต่อสดๆเลยแล้วกันครับ ไหนๆก็แล้วมาถึงที่นี่แล้วตัดไม้อาคาเชียไปฝากบ้านดีกว่า ไม้ที่นี่มันไม่สมบูรณ์เลย เอ้า what ทำไม ฮอตผมไม่ทำงาน ช่างมันช่างมัน สงสัยผมตั้งระบบผิด ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ คงรู้นะว่าผมลงมาอะไรไป ไปดูใน part ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับ part ที่แล้วเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ ลิงก์คลิป description นะครับ เจอแกะด้วย This is This is Sparta เรียบร้อยครับ มีลูกแกะด้วยเหรอ ทำการฟันทิ้งแม่งเหรอ อืม ไก่เหรอ อูหมา โอ้ย อามา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อู้ตรงนี้มีม้าจำไว้เลยครับ It is off now is read it it off now ตรงนี้มีป่าทึบด้วยนะครับ ตรงนั้นเป็นไบโอมสตรอมแรนะครับ เออ อืม This is up เนาะ สำหรับ part นี้ก็ไปกันก่อนครับ วันนี้ก็แค่จะมาตะลุยท่องโลกของ หนึ่งส่วนสี่ part ครับ เพราะผมจะท่องโลกอีกสองอีกสาม part ครับ ใน part อีกสาม part หน้าผมก็จะไปท่องโลกอีกทางนี้เหมือนเดิมครับสำหรับ part นี้ก็ไปกันก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ